สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอากระถางปลานะคะ มาวางไว้ที่หน้าบ้านเป็นความสุขเล็กๆของเราเองนะคะ ทุกๆครั้งที่เรามองดูอ่างปลานะ หรือว่ามองดูบัวนะคะ ที่อยู่ในอ่าง เราก็จะมีความสุขเพลิดเพลิน แล้วก็สดชื่นไปด้วย ใจเราก็จะสงบนิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีมากขึ้น สาเหตุที่เราเอามาวางไว้หน้าบ้านก็เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาความสุขเล็กๆของเราเนี่ยค่ะ มาไว้ใกล้ๆตัวหรือว่าทำให้เราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ สัมผัสให้ได้มากที่สุด หน้าบ้านคือเราเข้าออกอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เข้าออกเราก็จะมองเจ้าความสุขเล็กๆเนี่ยค่ะ ที่หน้าบ้านของเราเสมอนะ มันก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นนะคะ ได้เริ่มต้นได้คิดอะไรสิ่งที่ดีๆมากขึ้นนะ อ่า ตำแหน่งที่วางนะคะ ตัวเราเองไม่ได้คำนวณเรื่องหลักฮวงจุ้ยหรือว่าอะไรนะ เพียงแต่ว่าเราคำนึงถึงแค่หลักแค่ว่า หนึ่ง คือไม่กีดขวางทางเดิน สอง วางแล้วไม่ อ่า ขัดตา หรือว่าขัดใจนะคะ มองดูแล้วคือแบบมันรู้สึกสดชื่น รู้สึกดี แล้วก็ตำแหน่งที่โดนแดดนะคะ ต้นไม้บางชนิด ไม้น้ำบางชนิดไม่ชอบแดด ไม้น้ำบางชนิดชอบแดดจัดนะคะ อันนี้เราต้องคำนึงด้วย เพราะว่าการโดนแดดก็จะมีอุณหภูมิ อ่า ต่อน้ำต่อปลาที่เราเลี้ยงด้วยนะคะ เห็นว่าทุกๆเช้านะ เราก็จะเอาอาหารเม็ดนะคะ มาให้ปลาหางนกยูงของเรานะ ก่อนออกไปไหนนะคะ มองดูแล้วก็เพลิดเพลินน่ารักดี คือจะช่วยให้ใจเราค่ะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ เมื่อต้นคลิปได้เห็นไปแล้วว่าเรานะคะใช้บัวในการปลูก ในกระถางเพื่อเอาไปใช้ในอ่างเลี้ยงปลาเล็กๆที่หน้าบ้านนะคะ บัวที่ใช้ก็คือมาจากอ่างบัวเดิมนี่เอง เดิมทีนะคะ อ่างบัวนี้ก็คืออยู่หลังบ้าน ไม่โดนแดดนะคะ อยู่ในร่ม มีแต่ใบค่ะ ไม่มีดอก เราก็เลยคิดว่าจะย้ายไปโดนแดดจัดที่หน้าบ้านดูเผื่อจะมีดอกบ้าง แล้วก็รื้อกระถางบัวอันเดิมนะคะ ออกมา เพื่อที่เราจะปลูกใหม่นะคะ มาผสมดินใหม่ก็ใช้ดินโคลนที่อยู่ในอ่างบัวอันเดิม ผสมกับดินอันใหม่นะคะ ผสมกันเข้าไปค่ะ ก็ใส่กระถางไว้นะคะ คนๆให้เข้ากันกับดินเดิม เพื่อที่เราจะเอาไปปลูกบัวค่ะ ใส่กระถางเสร็จแล้ว เราก็เอาไปตากแดดไว้นะคะ ให้พอหมาดให้ดินหมาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาต้นไม้มาปลูก เพื่อจะเอาไปใส่ในอ่างบัว อันนี้ก็คือบัวอเมซอนนะคะ ไปซื้อมาต้นละ ยี่สิบห้า บาท สาเหตุที่ต้องซื้อเพราะว่าเราหานะคะ อยู่กรุงเทพหาได้ยากนะคะ แล้วก็บัวอันเดิมนะ ที่เอาออกมาจากอ่างค่ะ ก็เอามาปลูกปลูกไว้ ก็เสียบไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก เสร็จแล้วเราก็เอากกราชินีที่ซื้อมาต้นละ ยี่สิบห้า บาทเช่นกัน เราซื้อมาพร้อมกันสองต้นนะคะ ก็คือบัวอเมซอนกับกกราชินีเขาขายให้ในราคา ห้าสิบ บาท ส่วนบัวเราใช้อันเดิมค่ะ เป็นบัวพันธุ์พื้นเมืองทั่วไปนะคะ เหมือนตอนซื้อมาจะดอกสีม่วงนะ แต่ตั้งแต่เราเอามาไว้หลังบ้านไม่โดนแดดมันก็ไม่มีดอกให้เราเห็นอีกเลย มีแต่ใบเป็นใบเล็กๆแค่นั้นเอง เราก็เลยจะลองย้ายสถานที่ดูนะคะ ก็เอามาแยกปลูกลงกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นดินโคลนผสมดินเหนียวนะ ที่เราเอาไปตากแดดไว้ให้พอน้ำพอหมาดลงนะคะ ใส่ไว้เป็นกอๆนะคะ ไม่ต้องกลัว กดๆลงไป เราปลูกบัวไว้ทั้งหมดสามกระถางนะ มีกระถางเล็กๆ ก็เป็นกระถางพลาสติกที่เหลือใช้ทั่วไปนั่นแหละค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็เอามาแช่น้ำก่อนเพื่อให้น้ำใส แต่ในคลิปข้างต้นนะ เรารีบร้อนก็คือเอาไปใส่ในอ่างบัวแล้วก็รอให้น้ำใสแล้วก็ปล่อยปลาเลยทีเดียว อันนี้คือบัวที่เหลือนะคะ เราแช่ไว้ในอ่าง เดี๋ยวเราจะยกอ่างเนี้ยเป็นอ่างสี่เหลี่ยมไปไว้หน้าบ้านเช่นกันนะ